บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง การทดลองแยกสารด้วยวิธีการกรอง การตกผลึก การสกัด การกลั่น และโครมาโตกราฟี ในบทเรียนนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. การทดลองแยกสาร 2. การแยกสารโดยใช้การกรอง ได้แก่ การทดลองการแยกสารโดยใช้การกรอง 3. การตกผลึก ได้แก่ การทดลองการตกผลึก 4. การสกัดด้วยตัวทำละลาย ได้แก่ การทดลองการสกัดด้วยตัวทำละลาย 5. การแยกสารเนื้อเดียวโดยการกลั่น ได้แก่ การทดลองการแยกสารเนื้อเดียวโดยการกลั่น และ 6. โครมาโตกราฟี ถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนค่ะ
การทดลองแยกสารด้วยวิธีการกรอง การตกผลึก การสกัด การกลั่น และโครมาโทกราฟี การแยกสาร หมายถึง การทำสารให้บริสุทธิ์ โดยการแยกสารที่ปนกันให้ออกจากกัน มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับสมบัติของสารแต่ละชนิด วิธีการแยกสาร วิธีการแยกสารเนื้อผสม การกรอง การระเหิด การใช้แม่เหล็กดูดออก การใช้มือหยิบออก การใช้กรวยแยก วิธีการแยกสารเนื้อเดียว การกลั่น การกลั่นลำดับส่วน การสกัดด้วยตัวทำละลาย การสกัดด้วยไอน้ำ การตกผลึก โครมาโทกราฟี การแยกสารโดยวิธีการกรอง การกรองเป็นวิธีการแยกสารผสมสองชนิดออกจากกัน โดยที่สารชนิดหนึ่งละลายได้ดีในตัวทำละลาย ส่วนอีกชนิดไม่ละลายในตัวทำละลาย และอาศัยหลักการที่ว่าสารที่มีขนาดใหญ่กว่าช่องว่างของตัวกรอง จะไม่สามารถผ่านตัวกรองได้ ส่วนของเหลวที่มีขนาดเล็กกว่าช่องว่างของตัวกรอง จะไหลผ่านตัวกรองได้ เช่น น้ำและทรายจะแยกโดยการกรองผ่านกระดาษกรอง เป็นต้น
การแยกสารโดยวิธีการกรอง วิธีการทดลอง 1. นำผงถ่านมาผสมกับกำมะถันและเกลือแกง สังเกตลักษณะเนื้อสาร บันทึกผล 2. ตักผงถ่านที่ผสมมาใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำ ใช้แท่งแก้วคน สังเกตและบันทึกผล 3. นำน้ำในบีกเกอร์มากรอง สังเกตสิ่งที่ตกค้างบนกระดาษกรอง และของเหลวที่ไหลผ่านกระดาษกรอง บันทึกผล 4. รินของเหลวที่ผ่านกระดาษกรองใส่ถ้วยกระเบื้อง แล้วนำไปเผาให้ระเหยจนแห้ง สังเกตและบันทึกผล
การตกผลึก สารส่วนใหญ่จะละลายได้ดีในตัวทำละลายที่ร้อนมากกว่าที่อุณหภูมิห้อง ดังนั้นเมื่อทำให้สารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงเย็นตัวลง จะทำให้สารแยกตัวออกมาจากสารละลายในรูปของแข็ง กระบวนการนี้เรียกว่าการตกผลึก ในทางปฏิบัติ การตกผลึกจะเป็นการนำสารไปละลายในตัวทำละลายที่เหมาะสมที่อุณหภูมิสูง จนกระทั่งได้สารละลายอิ่มตัว แล้วทิ้งไว้ให้เย็นจนสารค่อยๆตกผลึกออกมา โดยคาดหวังว่าจะได้สารที่ต้องการเพียงสารเดียวตกผลึกออกมาเท่านั้น และสารอื่นๆที่เจือปนยังคงละลายอยู่ในสารละลาย สารละลายส่วนที่เหลือนี้เรียกว่า Mother Liquor หลักเกณฑ์โดยทั่วไปในการเลือกตัวทำละลายสำหรับการตกผลึก 1. เลือกตัวทำละลายที่ละลายของแข็งที่จะนำมาตกผลึกได้น้อยที่อุณหภูมิต่ำ เช่น อุณหภูมิห้อง และละลายได้มากที่อุณหภูมิสูง 2. ตัวทำละลายที่เลือกควรมีจุดเดือดต่ำกว่าจุดหลอมเหลวของของแข็งที่นำมาตกผลึก ทั้งนี้ เนื่องจากถ้าหากมีการหลอมเหลวของของแข็งในสารละลายที่ร้อน ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังการตกผลึก เมื่อสารกลับมาแข็งตัว ก็จะมีการกักเก็บเอาตัวทำละลายและสิ่งเจือปนอื่นๆไว้ภายใน ทำให้ของแข็งที่ได้ไม่บริสุทธิ์ นอกจากนี้ ตัวทำละลายที่มีจุดเดือดต่ำๆ จะระเหยง่าย ทำให้สามารถไล่ตัวทำละลายที่ตกค้างอยู่บนผลึกโดยใช้ความร้อนได้สะดวก ดังนั้น กระบวนการทำให้ผลึกแห้งจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว 3. ตัวทำละลายที่ดีควรมีราคาไม่แพง ไม่ไวไฟ และมีความเป็นพิษต่ำ การตกผลึกในภาชนะและลดอุณหภูมิเร็วเกินไป จะได้ผลึกไม่สมบูรณ์ การตกผลึกที่สมบูรณ์จะต้องค่อยๆลดอุณหภูมิ และใช้เชือกผูกผลึกเล็กๆแขวนไว้ในสารละลาย การแยกสารโดยการตกผลึก วิธีการทดลอง ตอนที่ 1 1. ใช้แท่งแก้วคนจนสารส้มที่เติมไม่สามารถละลายได้อีก 2. นำไปต้ม และเติมสารส้มเพิ่มให้ได้สารละลายที่อิ่มตัวที่อุณหภูมิสูง 3. ทิ้งไว้ให้เย็น ลดอุณหภูมิลง 4. สังเกตและบันทึกผล ตอนที่ 2 1. ใช้แท่งแก้วคนสารให้ละลาย 2. นำไปต้มประมาณ 2-3 นาที 3. ยกลงตั้งไว้ให้เย็น สังเกตผล การสกัดด้วยตัวทำละลาย การสกัดด้วยตัวทำละลาย เป็นวิธีการแยกสารที่ต้องการออกจากสารเนื้อผสม โดยอาศัยสมบัติในการละลายดังนี้ 1.1 สารต่างชนิดกันละลายในตัวทำละลายชนิดเดียวกันได้ต่างกัน ศึกษาจากตารางกิจกรรมต่อไปนี้ ตารางค่าความสามารถในการละลายของสารต่างชนิดกันในน้ำที่อุณหภูมิต่างๆ จากตารางสรุปได้ว่า 1. สารต่างชนิดกันละลายในน้ำได้ดีไม่เท่ากัน 2. เมื่อเพิ่มอุณหภูมิ สารจะละลายน้ำได้ดีขึ้น 3. การเปรียบเทียบความสามารถในการละลายของสารต้องระบุอุณหภูมิด้วย 1.2 สารชนิดเดียวกันละลายในตัวทำละลายต่างชนิดกันได้ต่างกัน ศึกษาจากกิจกรรมการทดลองต่อไปนี้ การสกัดด้วยตัวทำละลาย วิธีการทดลอง 1. นำขิงแก่มาหั่นให้มีขนาดเล็กๆ แล้วนำไปใส่ขวดรูปชมพู่ขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 2 ขวด โดยขวดที่ 1 ขิงแก่ 2 ช้อนเบอร์ 2 และน้ำ 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร และขวดที่ 2 ขิงแก่ 2 ช้อนเบอร์ 2 และเอทานอล 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเขย่าแรงๆ สังเกตสี กลิ่น และบันทึกผล 2. ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 1 แต่เปลี่ยนจากขิงแก่เป็นดอกชบา การแยกสารเนื้อเดียวโดยการกลั่น การแยกสารเนื้อเดียวโดยการกลั่น เป็นการแยกสารเนื้อเดียวที่เป็นของเหลวหลายชนิดผสมกันอยู่ และแต่ละชนิดมีจุดเดือดต่างกันโดยการให้ความร้อน สารที่มีจุดเดือดต่ำจะกลายเป็นไอออกมาก่อน จากนั้นไอจะผ่านไปยังเครื่องควบแน่น เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นของเหลว การกลั่นแบ่งออกได้ดังนี้ 1. การกลั่นแบบธรรมดา เป็นการกลั่นที่ใช้แยกของเหลวออกเป็นสารต่างๆ โดยสารแต่ละชนิดต้องมีจุดเดือดที่ต่างกันมาก สารที่มีจุดเดือดต่ำจะถูกแยกออกมาก่อน ส่วนสารที่มีจุดเดือดสูงกว่าจะออกมาทีหลัง นอกจากนี้ยังสามารถกลั่นแยกตัวทำละลายที่เป็นของเหลวออกจากตัวถูกละลายที่เป็นของแข็งได้ 2. การกลั่นแบบลำดับส่วน เป็นการกลั่นที่คล้ายกับการกลั่นแบบธรรมดา แต่วิธีนี้ใช้แยกของเหลวที่มีจุดเดือดใกล้เคียงกัน เช่น การกลั่นน้ำมันดิบที่มีสารประกอบของคาร์บอนหลายชนิดผสมกันอยู่ และมีจุดเดือดใกล้เคียงกัน หลักการโครมาโทกราฟี จากรูปแสดงการแยกจุดสีออกเป็นสาร3ชนิดคือ ก ข ค โดยวิธีโครมาโทกราฟีแบบกระดาษ หลักของโครมาโทกราฟี 1. โครมาโทกราฟีทำให้สารแยกออกจากกันได้ เพราะสารแต่ละชนิดมีความสามารถในการละลายและดูดซับได้ไม่เท่ากัน 2. โครมาโทกราฟีเหมาะกับสารที่มีปริมาณน้อย แต่ถ้ามีปริมาณมากก็สามารถทำได้โดยใช้โครมาโทกราฟีแบบอื่นๆ 3. จากรูปด้านบน เรียงลำดับความสามารถในการละลายได้ ก ข ค 4. ความสามารถในการดูดซับ ค ข ก 5. ดังนั้น สารที่ละลายดี ดูดซับจะไม่ดี และเคลื่อนที่ได้ไกล แต่สารที่ดูดซับดี จะละลายได้ไม่ดี และเคลื่อนที่ได้ไม่ไกล 6. ในการทดลองทุกครั้งต้องปิดฝา เพื่อป้องกันตัวทำละลายแห้งในขณะเคลื่อนที่บนตัวดูดซับ 7. ลำดับความสามารถในการละลาย การดูดซับอาจเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเปลี่ยนตัวทำละลายใหม่ 8. ถ้าสารเคลื่อนที่ได้3จุด สรุปได้แค่ว่ามีสารอย่างน้อย3ชนิด 9. ถ้าสารเคลื่อนที่ใกล้เคียงกันมาก แสดงว่ามีความสามารถในการละลายและดูดซับได้ใกล้เคียงกัน สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนตัวทำละลายใหม่ หรือเพิ่มความยาวของตัวดูดซับ 10. วิธีนี้สามารถทำสารให้บริสุทธิ์ได้ โดยการตัดแบ่งสารตัวที่ต้องการละลายในตัวทำละลายที่เหมาะสม แล้วระเหยตัวทำละลายนั้นทิ้งไป แล้วนำสารนั้นมาทำโครมาโทกราฟีใหม่ จนได้สารที่บริสุทธิ์ 11. การคำนวณค่า R ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ เท่ากับ ระยะทางหลังสุด ลบ ระยะทางเริ่มต้น 12. ค่า R ไม่มีหน่วย และมีค่าสูงสุดเท่ากับ 1 13. ค่า R เป็นค่าที่บอกการเคลื่อนที่ของสาร สารใดมีค่า R สูง แสดงว่าสารนั้นเคลื่อนที่ได้ไกล 14. เนื่องจากค่า R มีได้ไม่แน่นอน จึงต้องหาจากผลการทดลองเท่านั้น 15. ค่า R สามารถนำไปวิเคราะห์ชนิดของสารได้ โดยการนำค่าที่ได้ไปเปิดเทียบกับตาราง 16. สารที่เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากันในตัวทำละลายและตัวดูดซับเดียวกัน มักจะสรุปว่าเป็นสารตัวเดียวกัน แต่บางครั้งก็ไม่แน่เสมอไป